ว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าเรารู้สึกถึงความเจ็บปวดมากกว่าคนอื่น ข้อดีของมันคือทำให้เราเขียนเพลงได้แบบลึกซึ้ง ข้อเสียของมันคือ มันทำให้เราใช้ชีวิตยาก
วันไหนที่ผมรู้สึกแย่จริงๆอะฮะก่อนที่ผมจะไปเล่นคอนเสิร์ตหรือตอนที่ผมอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตผมจะพูดตลอดนะฮะพูดกับแฟนๆพูดกับคนดูที่มาดูว่า ผมท้อกับชีวิตมากแค่ไหน ผมไม่อยากจะแต่งเพลง ผมรู้สึกแย่ แต่เมื่อเวลามายืนอยู่บนเวที ตรงหน้าผู้คนที่เขาตั้งใจมาดูเราจริง ๆ และร้องเพลงเราได้ทุกประโยค มันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น ผมก็จะพูดอย่างนี้ให้เขาฟังตลอด ซึ่ง มันเป็นพลังบวกที่เขาก็ให้เรามาเราก็ให้เขาไปอะไรเงี้ยมันก็เลยสมัยเนี้ยคนเป็นโรคซึมเศร้าบ่อย ไม่ใช่บ่อย เป็นเยอะ เป็นเยอะแล้วก็ไม่รู้จะไปหาหมอยังไง ไม่รู้จะไปหาหมอที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มีปัญหาในชีวิตแล้วไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรเงี้ยผมว่าเป็นมูลนิธิที่น่าสนใจที่คนจะสามารถโทรไปปรึกษาได้ ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าอยากฆ่าตัวตายแล้วก็โทรไปอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามีปัญหาหนักอกหนักใจอะไรต่างๆเงี้ยโทรไปได้อะไรเงี้ย
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคำตอบค่ะที่ URBOYTJ เคยพูดถึงโรคซึมเศร้ากับไทยบันเทิงนะคะ ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลายเรื่องค่ะไม่ว่าจะแง่ดีเมื่อต้องเขียนเพลงเศร้า แง่ร้ายที่กระทบกับชีวิต ไปจนถึงแนะนำให้หาหน่วยงานให้คำปรึกษานะคะ เหตุผลค่ะที่ URBOYTJ เต็มใจเปิดเผยเรื่องนี้ เพราะว่านักร้องหนุ่มอยากจะให้ผู้ป่วยกล้ายอมรับก่อนค่ะ ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าหรือว่าเป็นไบโพล่าก็ตาม แล้วก็หาวิธีรักษาเหมือนที่เขากำลังทำอยู่โดยล่าสุดค่ะโพสต์ของ TJ ก็เปิดเผยนะคะ อย่างที่หลายคนอาจจะทราบกันแล้วกำลังรักษาเร่งด่วนด้วยการใช้กระแสไฟฟ้ากระตุ้นสมองค่ะ หลังจากที่เป็นข่าวใหญ่ในช่วง 2 วันมานี้นะคะ
มันไม่มีทางกำจัดได้อยู่แล้ว
และนี่คือหนึ่งในเพื่อนร่วมวงการที่เข้าไปให้กำลังใจเขื่อนภัทรดนัยหรือว่าเขื่อนเคโอติกค่ะ ที่ตอนนี้ก็เป็นนักจิตบำบัดด้วย เขื่อนเนี่ยเขาไปคอมเมนต์ใช้คำว่า TJ เขื่อนอยู่ตรงนี้นะ นี่เป็นคำกลางๆที่ไม่ใช่การแนะนำหรือว่าตัดสินใด ๆนะคะ ด้วยเขื่อนค่ะยังเป็นคนที่ทีเจไว้ใจเปิดเผยอาการซึมเศร้าตั้งแต่ช่วงแรกๆ ที่รู้สึกไม่อยากทำงานไม่อยากเจอใคร แต่ตอนแรกเนี่ยก็ไม่เชื่อละค่ะไม่ยอมไปพบหมอพอหนักๆเข้าถึงขั้นไม่อยากมีชีวิตทีเจก็ยอมเข้ารับการรักษาในที่สุดนะคะ โดยเขื่อนและทีเจค่ะยังเคยควงกันทำคอนเทนต์ออนไลน์ เรื่องโรคซึมเศร้าที่คนเข้าใจผิดทีเจก็เปิดเผยว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องการการรับฟังโดยไม่ตัดสินค่ะ
จริงๆมันสำคัญมากนะที่จะมีคนสักคนที่คุยแล้วเขาไม่ judge กับสิ่งที่เราเป็นรู้สึกว่าเราโชคดีเหมือนกันนะที่ได้คุยกับเขื่อนเพราะว่าเขื่อนก็เคยเป็นแล้วทีนี้เขื่อนรู้ว่าจะคุยกับคนคนนี้ยังไงสมมติเราไปคุยกับคนอื่นแล้วคนนั้นอ่ะไม่ได้เข้าใจในเรื่องนี้จริงๆมันก็อาจจะออกมาอีกทางหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
เดือนมิถุนายนนี้นี่เป็นเดือนที่งานชุกนะคะ TJ เขาปล่อยผลงานไม่น้อยค่ะ 7 วันก่อนเพิ่งจะมีเพลง featuring กับ TKP ก็คือโทโมะเขื่อนและก็ป๊อปปี้ 3 สมาชิกวง Chaotic นะคะ มีปล่อย MV เพลง cover ของตัวเอง รวมถึงมีเพลงหนึ่ง featuring กับโอ๊ตปราโมทอีก และกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของกามิกาเซ่ตุลาคมนี้ค่ะ แต่จากอาการของโรคก็ทำให้ TJ ประกาศขอหายไปก่อนเพื่อรักษาตัวนะคะ